ดีเคยกลับมาอยู่ในช่องของเฮียช่องเคยเย่เย่เย่ ไม่มีอะไรที่จะยากกว่าอันนี้แล้วผึ้งบุกบ้านหนูทุกๆคน ลองหันไปดูนะสามสอง ผึ้งบุกบ้านเดี๋ยวหนูเอาไปฉาย ไปฉาย เดี๋ยวหนูเอาไปฉายมา ผึ้งบุกบ้านทุกๆคนนั่นน่ะผึ้ง นั่นน่ะไอตัวดำๆที่บินล่อนๆนั่นน่ะนั่นคือผึ้ง และเนี่ยไอเสียงวีวีพวกนี้ ถ้าคนได้ยินทุก คนก็ ก็ ถ้ามีคนไหนที่ดูแล ได้ยินเสียงของผึ้งได้ยินเสียงวีเวียนเนี่ยมันคือผึ้ง ซึ่งผึ้งบุกบ้านหนู เหตุการณ์ที่มันทำให้มันเป็นแบบนี้ได้คือว่าบ้านหนู ตอนที่หนูกลับมาจากโรงเรียนหนูอาบน้ำมานะมันมีผึ้ง มันมีฝูงผึ้งบินหรือว่าเร่ร่อนอยู่เต็ม กระจก ห้องอาบน้ำเลยอะห้องน้ำเลยอะ แบบว่าเยอะแยะมากๆอะ หนูหนูเลยไปถามพ่อหนูว่ามันคือตัวอะไรอะแต่ปรากฏว่า มันคือผึ้งหนูเลยรีบเข้าเข้าไปในบ้านก่อน ก่อนแหละ แต่พอ ขึ้นมาตอนที่แม่หนูกลับมาบ้านจากการไปสอนพี่นักเรียนปรากฏว่าผึ้งนั่นน่ะมันไปสร้าง รังเนี่ยจน จนเต็ม จนเต็มเออจนเต็มต้นไม้หมดแล้วอ่ะมันมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งแล้วมันไปสร้างรังและ คืนนี้มันเลยออกมาเต็มบ้านแบบนี้สินี่เลยเฮ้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 ย นั่นแหละ มันเต็มบ้านสุดๆเลยในห้องนี้ห้องครัวนี้แหละ มันมาเป็นฝูงเลย ไม่รู้ว่าราชินีมันมาทำอะไร หนูเลยใช้วิธีนั่นก็คือนี่ใช้พัด เพื่อพัดไอ้เจ้าผึ้งที่จะมาต่อยหนูกับพ่อหนูกับแม่หนูเนี่ย เพื่อพัดออกไปส่วนไฟฉายเนี่ยก็เอาไว้ล่อมา มาแล้วก็พาออกไปข้างนอกแล้วก็ตายหนูมีไอเดียอย่างนึงที่จับมันเอาไปใส่ถังขยะ <coughs> หนูเคยใช้ไอเดียนั้นมาแล้วแต่ว่าผึ้งมันคือหนูเคยใช้ไอเดียนั้นกับ อืม แมงมันมาแล้ววันนะแมงมันหลุดได้บุกบ้าน หลังจากที่คลิป หลังจากที่คราวก่อนที่เคยมี แมงมันบุกบ้านคราวนี้เป็นผึ้งบุกบ้าน แต่บ้านเรามีจิ้งจกเยอะเลยใช้จัดการได้ โอเคทุกคนเนี่ยแหละเดี๋ยวหนูพาไปดูอีกรอบ นั่นนะมันบินวนๆอยู่นู่น อ่ะ ไอ้ค่ะ ว่าจ้า ว่าจ้าว่าจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคทุกคนหนูก็จะมาอธิบายแค่เรื่องวุ่นวายเนี้ยแหละ วุ่นวายขนาดต้องหนีเลยอ่ะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเข้ามาแล้วเว้ย บาย